สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสามสีนะคะ วันนี้อยู่กับจอยแล้วก็น้องอาร์มนั่นเองค่ะ 30 นาทีต่อจากนี้นะคะ ข่าวสารสาระความบันเทิงจัดเต็มให้กับคุณผู้ชมแน่นอนนะคะผ่านทางหน้าจอช่อง
ครับ
3 กด 33 หรือว่าสามารถรับฟังย้อนหลังได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
และในสตูดิโอข่าวของเราวันนี้คึกคักมากๆนะครับต้อนรับน้องๆจากราชินีบนครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
โถอยู่ชั้นอะไรกันคะม.1
น่ารักมากนะฮะ
กับม .2 เหรอคะ
ม .1 ม .2 ถ้าพี่จอยไปยืนก็คือเนียนเลยนะ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่
เป็นคุณครู <laughs> วันนี้น้องก็จะมาอยู่ให้กำลังใจเราตลอดทั้งรายการเลยนะคะ
<laughs> ครับ
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกของวันนี้กันก่อนเลยค่ะ กับเรื่องราวของมูลนิธิพระไตรปิฎกสากลค่ะ ที่ได้ร่วมกับวัดบวรนิเวศวิหาร จัดทำพิธีสมโภชพระไตรปิฎกสากล ฉบับเสียงสัจชายะ เพื่อส่งเสริมการออกเสียงตามไวยากรณ์ กัจจายนะปาลิให้แม่นตรงค่ะ เนื่องในวาระปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้า ขออภัยค่ะ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเป็นองค์ประธานการพิมพ์พระไตรปิฎกสัจชายะ มูลนิธิพระไตรปิฎกสากล จึงน้อมถวายพระไตรปิฎกสัจชายะชุดประถมฤกษ์แก่วัดบวรนิเวศวิหาร ถวายเป็นพระราชกุศล และจะเผยแผ่พระไตรปิฎกสัจชายะชุดนี้เป็นพระธรรมทาน โดยการเผยพระไตรปิฎกสัจชายะครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงวัฒนธรรม ที่ส่งเสริมวัฒนธรรมของชาติไทยในพระไตรปิฎกให้เป็นวัฒนธรรมภูมิปัญญาไทยสากล ไปในนานาประเทศทั่วโลก พร้อมกันนี้พิธีสมโภชพระไตรปิฎกสากล ฉบับเสียงสัจชายะ ณ วัดบวรนิเวศวิหารครั้งนี้ ยังอยู่ในวาระ 100 ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์องค์ประธานกิตติมศักดิ์พระไตรปิฎกสากล ผู้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกยูเนสโก 2023 ด้วยค่ะ
มาดูบรรยากาศที่อาคารมาลีนนท์เมื่อเช้าที่ผ่านมากันบ้างนะครับเมื่อเช้านี้ผมมีโอกาสไปเป็นพิธีกรด้วยนะครับว่าเรามีอีกหนึ่งงานสำคัญเกิดขึ้นครับกับการมอบนะครับปฏิทินจีนประจำปี 2567 นะครับที่ทางช่อง 3 และกลุ่มบริษัทเซิร์ชตั้งใจจัดทำขึ้นนะครับส่งให้กับสภากาชาดไทยเพื่อที่จะนำไปมอบแทนคำขอบคุณนะครับให้กับผู้ที่มาบริจาคเลือดระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 กุมภาพันธ์นี้ครับ หลายคนได้รับไปแล้วนะครับสำหรับปฏิทินจีนที่ทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ของเรานะครับร่วมกับกลุ่มบริษัทเซิร์ชและพันธมิตรได้จัดทำขึ้นนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ 12 แล้วนะครับที่เราได้จัดทำปฏิทินจีนขึ้นมาโดยจัดทำขึ้นในชื่อชุดส่งต่อพลังดีๆต้อนรับปีมังกรทองนะครับความพิเศษก็อย่างที่เห็นเลยครับอยู่ที่การรวมตัวของกองทัพผู้ประกาศข่าวแถวหน้าของทางช่อง 3 ครับไม่ว่าจะเป็นพี่ยุทธสรยุทธสุทัศนจินดาพี่ไบรท์พิชยธรรมจันพุทธจากรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะครับยังมีพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยดรหมวยอริสรากำธรเจริญจากเที่ยงวันทันเหตุการณ์พี่ไก่ภาษิตอภิญญาวาทพี่ตูนปรินดาคุ้มธรรมพินิจจากเรื่องเด่นเย็นนี้และพี่กิติสิงหาปัตย์นะครับจากข่าวสามมิติด้วยทั้งหมดนะครับที่กล่าวไปได้มาร่วมเป็นนายแบบนางแบบจำเป็นอย่างภาพที่เห็นนี่แหละนะฮะโดยวันนี้ครับพี่อาร์มวิบูลย์ลีรัตนขจรครับในนามผู้อำนวยการผลิตปฏิทินจีนปีนี้พร้อมด้วยพี่ยุทธพี่ไบรท์นะครับพี่ไก่พี่ตูนก็ได้เป็นตัวแทนมาร่วมพูดคุยถึงวัตถุประสงค์ในการจัดทำปฏิทินแล้วก็มีการเมาส์มอยนะพี่จอยถึงบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับก่อนที่จะร่วมกันส่งมอบปฏิทินจีนให้กับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดุจใจชัยวานิสิริผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยเพื่อที่จะจัดเตรียมไปมอบแทนคำขอบคุณให้กับผู้ที่ไปบริจาคโลหิตที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติถนนอังรีดูนังและหน่วยบริการโลหิตประจำที่
ค่ะ ค่ะ
Fix Station ทั้ง 7 แห่งนะครับระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 กุมภาพันธ์นี้ต่อไปครับ
คือปีนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่พี่ยุทธเนี่ยวางธีมวางอะไรก่อน
นี่ค่ะ
แล้วก็ในวันถ่ายผมทราบว่าพี่ยุทธถือว่าเป็นสไตลิสต์
สไตลิสต์
แล้วก็ใครโพสต์หน้าแบบไหนอะไรแต่ผมไม่แปลกใจเพราะว่าผมเคยเห็นพี่ยุทธหลายเล่มมากบนหน้าปกแพรวครับผม
พอมีประสบการณ์บ้าง เราก็ต้องกำหนดว่ามีท่าอะไรประมาณไหนแล้วก็ยิ้มมากน้อย แต่ที่สำคัญคือเขา ชุดตอนแรกไม่ได้ตั้งใจ
ทำไมฮะ
กลัวไม่ตีพอ
ไหนดูพี่ไก่ดูพี่
ทำไมฮะ
คือประมาณว่าความหลากหลายของสีไม่พอ
ไม่มันอาจจะใส่พอดีหรือไม่พอดีอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ก็ถูกต้องเป็นเรื่อง sizing
พี่จะเผาต่อไป น้องไบรท์เนี่ยคือปัญหาก็คือเนื่องจากเขาตัวเล็ก
ค่ะ
ชุดก็จะมีปัญหาบ้าง costume จริงๆผู้หญิงที่เป็นมืออาชีพเลยคือหมวย
พี่หมวย
สาวแพรว
ใช่ผมจำได้แล้วผมจำได้
สาวแพรว
จริง
หมวยสวยเป๊ะทุกรูปส่วนคุณหนุ่มคุณตูนคุณไก่เขามีประเด็นเรื่องข้างไหนหล่อข้างไหนสวย อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจหรอก
ข้างไหนตูนหันซิ
ข้างนี้สวย สวยไหม
ช่วยเป็นพยานกันสักนิดหนึ่ง ไหนหันมาสิ อีกข้างหนึ่งดิ
สวยทั้งสองข้างนั่นแหละ
ต่างกันตรงไหน9 ถึง 11 เท่านั้นนะแล้วก็ หมดก็หมดใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้งั้นต้องรีบแล้วค่ะเพราะว่ามันจะหมดไวค่ะไปบริจาคเลือดกันเยอะๆนะคะ
ใช่เพราะถ้าเกิดหลังจากวันนี้ไปเดี๋ยวแม่นงวดนี้เนี่ยแหละเราหายากแล้วนะคะ
ในปฏิทินจีนก็จะมีตัวเลขด้วยนะครับเป็นเลขมงคล
ใช่ จะบอกว่าจริงๆแล้วแบบคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนี่ขอปฏิทินจีนของทางช่อง3เยอะมากเพราะว่าอยากได้ตัวเลขนี่แหละค่ะเพราะว่าตัวเลขใหญ่ดี
ครับ นะ
<laughs> มองเห็นชัดดี
แต่นี่จากงานครั้งนี้มีการดีลกันแล้วนะว่าปีหน้าทำปฏิทินจีนอาจจะไม่จ้างสไตลิสต์นะฮะเพราะว่ามีพี่ยุทธแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวให้พี่ยุทธจัดการทั้งหมดเลย
ดีๆต้องรอดูนะคะของปีหน้าค่ะมากันที่เรื่องราวของซอฟต์พาวเวอร์เกี่ยวกับอาหารกันบ้างนะคะเพราะว่าล่าสุดเมนูข้าวหมูแดงนครปฐมค่ะถูกขึ้นให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมประจำปี 2566 เรียบร้อยแล้วค่ะ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะได้ประกาศขึ้นบัญชีให้ข้าวหมูแดงนครปฐมเป็นมรดกทางปัญญาของจังหวัดนครปฐมค่ะหลายคนคงทราบดีว่าข้าวหมูแดงในจังหวัดนครปฐมนี้เป็นของขึ้นชื่อมาก
ครับ
คือถ้าหากใครได้รับประทานข้าวหมูแดงหมูกรอบก็จะต้องนึกถึงจังหวัดนครปฐมเท่านั้น
อืม
นอกจากนั้นภายใต้ตลาดโต้รุ่งองค์พระปฐมเจดีย์เนี่ยก็ยังเป็นที่ขายอาหารชื่อดังของจังหวัดนครปฐมอีกด้วยนะคะเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวจากหลายจังหวัดนะคะรวมถึงชาวนครปฐมเองเนี่ย
ครับ
ก็นิยมมาหาซื้ออาหารรับประทานกันมากมายค่ะนับว่าเป็นอีกหนึ่งอันซีนของจังหวัดนครปฐมเลยที่ได้รับการยกย่องเกี่ยวกับเรื่องของอาหารแล้วก็การท่องเที่ยวนั่นเอง
น่ากิน โอ้โห
กลืนน้ำลาย
ถึงขั้นซุดปากเลยทีเดียว
ใช่ค่ะอยากกินข้าวหมูแดงก็ต้องนครปฐมเท่านั้นไม่ไกลค่ะแค่หน้าปากซอย
นะ
ถ้าเราอยากกินของอร่อยการขับรถไปหาของกินอร่อยๆมันแป๊บเดียวเท่านั้น
ถามน้องๆราชินีบนดีกว่าชอบกินไหมครับข้าวหมูแดงหมูกรอบ
<laughs> เห็นแบบนี้แล้ว นี่ไง
นะชอบดูเสียงซะก่อนนะครับเดี๋ยวจบรายการเราไปนครปฐมพร้อมกันเลยเนาะ <laughs> จากซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารครับคุณผู้ชมครับมาต่อกันที่อีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ด้านฟิล์มกันบ้างดีกว่านะครับล่าสุดเองกระทรวงพาณิชย์ครับเขามีโปรเจกต์นะครับในการสร้างซีรีส์วายนะครับชื่อว่าเรื่องชายนะครับได้ไมค์กับอโปเนี่ยมาเป็นนักแสดงนำนะครับซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะครับเขาตั้งใจที่จะสอดแทรกซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆโดยเฉพาะสินค้าไทยเข้าไปอยู่ในนี้ด้วยครับ
<laughs> ค่ะ อืม
กระทรวงพาณิชย์ประสานความร่วมมือกันกับบริษัท Be On Cloud นะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตภาพยนตร์และซีรีส์วายระดับโลกนะครับในการผลักดันสินค้าไทยสู่ตลาดทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับแถมยังเป็นการส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศด้วยล่าสุดเองมีการเปิดตัวซีรีส์วายนะครับที่มีชื่อเรื่องว่าชายครับโดยได้นักแสดงชื่อดังอย่างไมค์ภาคภูมิและอาโปณัฐวินนะครับมาร่วมกันผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วยการใช้ศักยภาพความสามารถในด้านของการแสดงนี่แหละนะครับมาช่วยกันส่งเสริมพัฒนาประเทศชาติทั้งนี้ครับผู้กำกับร่วมและผู้บริหารค่าย Be On Cloud ก็บอกด้วยนะครับว่าภาพยนตร์ที่ได้ผลิตออกมานี้นะครับซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ความสนุกนะพี่จอยเขายังสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจตั้งแต่ระดับเล็กจนถึงระดับใหญ่ได้เลยนะครับเพราะว่าเราเคยเห็นใช่ไหมในเกาหลีอะที่เราดูซีรีส์เกาหลีเราจะเห็นเฮ้ยเขามีผลิตภัณฑ์นั่นนี่มีอาหารมีเครื่องดื่มอะไรมากมายที่เราดูแล้วเราอยากกินอยากใช้ตาม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
ซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นแบบนั้นนะครับจะมีสินค้าไทยต่างๆนะครับจากชุมชนของไทยไปอยู่ในซีรีส์ด้วยนะครับแล้วก็จะผลักดันให้ดังไกลไประดับโลกเลยนะครับซึ่งจะเป็นการทำงานร่วมกันกับกระทรวงพาณิชย์กระทรวงพาณิชย์เองก็จะช่วยกันคัดเลือกของดีในทุกๆจังหวัดมาอยู่ในบทของซีรีส์เรื่องนีุ้ด้วย
อา ค่ะ อืม อ๊
ตลอดปีที่ผ่านมาคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าครับว่ามูลค่าของการส่งออกของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ซีรีส์และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องมูลค่าสูงมากนะพี่จอยสูงถึง
ค่ะ
8,000 ล้านบาทฮะเขาบอกว่าปีนี้คาดว่าน่าจะพุ่งขึ้นอีกเป็น 10,000 ล้านบาทนะฮะ
รอชมเลยว่าจะเอาสินค้าอะไรมาโปรโมทกันบ้างในครั้งนี้
จริง ครับ
นะคะช่วงหน้า มาติดตามข่าวบันเทิงกันดีกว่าแล้วก็เป็นข่าวดีนะคะของด้อมจิราณีค่ะกับการกลับมาเจอกันอีกครั้งระหว่างเจมส์จิแล้วก็เบลล่าในละครเรื่องใหม่นั่นเองรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมัน PT โคโลชัว
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของข่าวสามสีนะคะเบรกนี้เต็มไปด้วยข่าวบันเทิงที่ทุกคนรอคอยกันเลยค่ะเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันนะคะขอแสดงความยินดีนะคะกับหนังสั้นผลงานของคนไทยเรื่องบัวบ้าหรือว่า
ครับ
Crazy Lotus นะคะที่ไปคว้ารางวัลจากเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติรอตเทอร์ดัมมาครองได้สำเร็จค่ะ เมื่อวันก่อนเราได้นำเสนอข่าวไปแล้วว่าทางรัฐบาลนะคะได้ให้การสนับสนุนกระทรวงวัฒนธรรมด้วยการมอบงบประมาณให้ใช้ในวงการอุตสาหกรรมบันเทิงค่ะด้วยการส่งภาพยนตร์ไทยไปสู่เวทีระดับโลกค่ะเพื่อยกระดับการผลิตและสร้างสรรค์ผลงานสู่นานาชาติและล่าสุดค่ะกระทรวงวัฒนธรรมได้รับข่าวดีว่าภาพยนตร์สั้นเรื่องบัวบ้าหรือว่า
ครับ
Crazy Lotus นะคะได้รับรางวัล Tiger Shot Award จากเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติรอตเทอร์ดัมครั้งที่ 53 ค่ะโดยหนังสั้นเรื่องนี้นะคะก็เป็นผลงานจากฝีมือผู้กำกับคนไทยนั่นก็คือคุณณวีนนพคุณค่ะกับการถ่ายทอดเนื้อหาเกี่ยวกับสิ่งประหลาดที่เหมือนจะเกิดขึ้นโดยแว่นห่างใจที่พวกเขาใส่อยู่เนี่ยได้มอบหนทางการหนีออกจากความจริงค่ะทั้งสิ่งเย้ายวนใจแล้วก็สิ่งที่มันน่าสะพรึงไปพร้อมๆกันกับโลกที่แบ่งระหว่างพื้นที่ตัวเมืองและสภาพแวดล้อมดิจิทัลเริ่มผ้ามัวไปเรื่อยๆ
อืม โอ้ย
และนอกจากเทศกาลภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วนะคะกระทรวงวัฒนธรรมยังสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้แก่ผู้กำกับเรื่องนี้ให้เดินทางไปนำเสนอโครงการเพื่อหาผู้ร่วมลงทุนในงานเทศกาลนานาชาติเบอร์ลินครั้งที่ 70 สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมันอีกด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีของวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยแล้วก็ชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศเลยก็ได้นะคะที่ผลงานของคนไทยฝีมือของคนไทยเนี่ยได้ส่งออกไปให้ต่างชาติได้ชมกันแล้วบอกว่าจริงๆแล้วหนังไทยดีๆมีหลายเรื่องมากที่ได้ไปคว้ารางวัลมานะคะยังไงก็ขอให้สนับสนุนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ขยายวงกว้างไปทุกๆแบบ
ครับ อืม จริง ครับ อืม
หน่วยเล็กๆอ่ะจะได้ทุกคน
ใช่แล้วโดยเฉพาะหนังสั้นจริงๆเป็นอะไรที่ทำยากมากนะหนังยาวมันมีเวลาในการเล่าเรื่องเยอะไงหนังสั้นมันต้องแบบโหขมวดนะฮะเวลาจำกัดแล้วอันนี้ไปได้รางวัลระดับโลกด้วย
ใช่ใช่ จริง
นะแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะครับ
ค่ะ
จากเรื่องของหนังสั้นนะครับมากันที่เรื่องของละครกันบ้างดีกว่านะครับเขาบอกว่าใครที่อยู่ด้อมนี้นะฮะจิราณีคุณยังจำชื่อด้อมนี้ได้ใช่ไหมนะฮะยังมีสมาชิกชาวด้อมอยู่หรือเปล่านะครับล่าสุดเองเจมส์จิรายุและเบลล่ารานีนะครับเขาออกมายืนยันด้วยตัวเองแล้วนะครับว่ากำลังจะมีละครคู่กันอีกแล้วนะครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ขวัญยุคนั้นต้องใช้คำว่าคู่ขวัญ
ใช่ค่ะ
นะคู่ขวัญในตำนานเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเจมส์จิรายุแล้วก็เบลล่าราณีนะครับหลังจากที่เคยประกบคู่กันตอนนั้นดังมากๆเรียกว่าเป็นพลุแตกเลยนะฮะในซีรีส์ชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายพุทธิพัฒน์นะครับตอนนั้นแฟนๆชอบมากแล้วบอกเคมีทั้งสองคือลงตัวสุดๆนะครับซึ่งหลังจากนั้นทั้งสองคนก็มีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งนะครับประกบคู่กันในปฏิวรดาเรื่องนี้ก็ดังมากเหมือนกันแฟนๆก็ดูกันเยอะนะครับแล้วก็โคจรมาร่วมงานกันอีกนะครับในละครเรื่องกรงกรรมแต่ว่าไม่ได้คู่กันไงนะครับสำหรับกรงกรรมนะครับล่าสุดก็ผ่านมานานหลายปีเหมือนกันนะแฟนๆก็บ่นคิดถึงอยากเห็นทั้งคู่กลับมาแสดงละครคู่กันอีกครั้งนะครับล่าสุดเองทั้งเจมส์จิแล้วก็เบลล่าไปออกอีเวนต์นะครับก็เลยมีการพูดถึงการทำงานร่วมกันกับการหวนมาเล่นละครด้วยกันอีกครั้งซึ่งเป็นละครเรื่องใหม่ผลงานของผู้จัดพี่คิงสมจริงนะครับเบลล่าแอบ
ค่ะ
spoil นิดๆด้วยนะว่าอ่านบทมาแล้วนะคะมันเป็นแนวที่ทั้งสองคนยังไม่เคยเล่นมาก่อนเลย
อุ๊ย
คือมีทั้งความโรแมนติกทั้ง comedy นะฮะเบลล่าบอกเรื่องนี้จะลบภาพความเป็นซ้อเรนูของกรงกรรมออกไปเลยนะฮะไปฟังเสียงของทั้งคู่กันครับ
เดี๋ยวจะได้เจอกันแล้วนะคะ
คือเอางี้นะคือผมไม่ได้ยอเลยนะหมายถึงว่าเมื่อกี้ผมก็พูดกับเขา คือ ผมว่าเขาสวยขึ้นตลอดเลยอ่ะ
โอ้ย นี่ก็บอกว่าแบบเจมส์ดูดีขึ้น จริงๆแบบดูดีขึ้นตลอดเลยผลัดกันฉีดเลย ตั้งแต่กงกรรมเนี่ยแหละ แต่ว่าที่ได้เล่นคู่กันก็คือปฏิวรดาค่ะ แล้วก็คือคราวนี้จะได้มาเล่นละครคู่กันอีกแล้วนะคะ เปิดกล้องปีนี้ค่ะของพี่คิงพี่มิตรกำกับด้วยบทอ่ะ ไม่เคยเล่นแบบนี้ด้วยกันมาก่อนคือพอดีได้อ่านเรื่องย่อแล้วค่ะ ไม่รู้พูดชื่อได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอก่อนละกันเรื่องอะไร romantic comedy อะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
มาดิผมว่าเรื่องราวน่าจะรอภาพ fitting
อ่า
ว่ามันมี fitting แล้วถ้าเกิดว่าเห็น fitting ก็น่าจะพอ
เดาออกว่าจะเป็นยังไงพี่คิงล็อกคิวมานานนะคะ ไม่ โอ้ยไม่พูด <laughs> ไม่แต่ว่าพี่คิงคือตั้งใจอยู่แล้วว่าแบบไม่เป็นไรตอนไหนก็ได้ตอนที่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
คิดถึงเนาะ
อืม
คิดถึงเคมีนี้นะครับยังไงพี่คิงสมจริงครับถ้าเกิดว่ายังขาดตัวร้ายตัวโกงอยู่ข้างๆผมว่างนะฮะ
อุ๊ย
ช่วยกันอย่างนี้ได้เลยปะ
ได้
ได้เลยเนาะได้เลยเนาะ
แบบนี้ก็ได้พูดเองจะดูไม่ดีให้น้องพูดดีกว่า <laughs> อ่ะจากเรื่องของคู่จิ้นที่เขาแบบจิ้นกันในละครมาถึงคู่นี้เหมือนกันคู่นี้เขาก็จิ้นในละครมาก่อนจนตอนนี้เขากลายเป็นคู่มั่นคู่หมายที่กำลังจะแต่งงานกันแล้วระหว่างณเดชน์กับยาย่านั่นเองค่ะซึ่งหลายคนก็ลุ้นว่าแหมใกล้จะวาเลนไทน์แล้วไงทั้งสองคนนี้เขาจะไปสวีทกันที่ไหนหรือเปล่าแต่ว่าล่าสุดฝ่ายชายก็ออกมาบอกแล้วนะคะว่ายังไม่มี
ครับ ครับ
plan ไปสวีทที่ไหนในวันวาเลนไทน์ค่ะ หลังจากขอแต่งงานกันไปแล้วนะคะคำถามที่ถูกถามมากที่สุดเลยก็คือเมื่อไหร่จะแต่งงาน <laughs> ซึ่งณเดชน์ก็ออกมาบอกเลยว่ายังไม่ได้แต่งในปีนี้แน่นอนเพราะว่าหลายๆอย่างยังไม่พร้อมส่วนวันวาเลนไทน์ที่ใกล้จะถึงนี้ณเดชน์ก็บอกว่ายังไม่ได้วางแผนว่าจะไปสวีทกันที่ไหนเลยเพราะว่าตอนนี้งานเยอะทั้งคู่จริงๆแต่ว่าถึงแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันในวันวาเลนไทน์นะคะแต่ว่าอาจจะหาเวลาไปฉลองด้วยกันหลังจากนั้นไหนๆเจอณเดชน์แล้วก็ถามถึงผลงานกันหน่อยเพราะว่าช่วงนี้โอ้โห
ครับ
ฮอตจริงๆไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องใจขังเจ้านะคะที่ใกล้จะปิดกล้องแล้วโดยหลังจากละครเรื่องนี้จบก็จะเข้าสู่กระบวนการการซ้อมละครเวทีแล้วไง
อืม ฟ้าจดใจ
ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะเพราะว่าณเดชน์เนี่ยออกมาเปิดเผยว่ากำลังจะเปิดกล้องถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องใหม่อีกนั่นก็คือธี่หยด2ในเดือนมีนาคมนี้ด้วยไปฟังเสียงณเดชน์กันหน่อยค่ะ
ครับ อืม
ก็เนี่ยแหละครับทำงานช่วงนี้ก็แบ่งเวลาค่อนข้างเยอะเพราะว่ามีภาพยนตร์เรื่องธี่หยดภาค 2กำลังจะถ่ายทำในช่วงเดือนมีนาคมนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับก็แต่ว่าก็ ช่วงนี้ละครใกล้จะปิดแล้วนะครับใจขังเจ้าก็เลยมีเวลาที่จะจัดวางให้แบบไปเล่นหนังอะไรเงี้ยในช่วงนี้ต้องถ่ายอะไรเงี้ยด้วยก็ทุกอย่างก็จริงๆคุยกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับตั้งแต่ภาพยนตร์ธี่หยดภาคแรกประสบความสำเร็จเนาะนะฮะทางตัวพี่แป๊บเองโปรดิวเซอร์กับผู้กำกับเองเนี่ยก็ มีความฝันว่าอยากจะทำภาค 2 ต่อเพราะว่าคนดูบางคนอยากจะแบบหมั่นไส้ตัวผีตัวนี้มากเลยผีชุดดำอะไรเงี้ยอยากที่จะแบบรู้ว่าเมื่อไหร่มันจะ <laughs> ได้ล้างแค้นหรือว่ามันเป็นใครมาจากไหนอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวภาค 2 ก็คงจะมีแต่ว่าเรื่อง detail เรื่องอะไรเงี้ยผมยังไม่ทราบรายละเอียดมากนักนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีการเข้าไปประชุมนะครับผมกันอีกทีเร็วๆนี้เก็บตังค์ก่อนนะครับตอนนี้ วาเลนไทน์
วาเลนไทน์ปีนี้จะเล่นใหญ่ไหมฮะ
วาเลนไทน์ปีนี้เนี่ยก็ได้ข่าวว่าทำงานกันทั้งคู่ครับผมนะครับก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะไปไหนจะทำอะไรยังไงก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งการทำงานมันค่อนข้างที่จะรัดตัวอะไรเงี้ยเราก็แบบอาจจะฉลองที่หลังหรืออะไรเงี้ยก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีแต่ยังไงก็ต้องเจอกันทุกๆวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ของขวัญซื้อหรือยัง
รออยู่ครับรออยู่
รออยู่หมายถึง
ไม่ครับรออยู่ว่าจะได้บ้างหรือเปล่า
อ้อนขนาดนี้ก็ต้องได้แล้วไหม
นะ
ต้องรอดูโหเขาเล่นใหญ่จริงเล่นใหญ่ทุกปี
เอาจริงทุกวาเลนไทน์อะณเดชน์ญาญ่าคือที่สุดอ่ะอีกคู่หมากคิม
ใช่ ใช่
นะฮะ
คือยังจำได้ภาพบิลบอร์ด
จริง
ขนาดสามีฉันต้องไปแอบก๊อปรูปมาทำแทนเลยแปะรูปตัวเองเข้าไป
นะ
<laughs> อ่ะเรียกได้ว่าปีนี้แฟนๆก็หายคิดถึงณเดชน์กันอย่างแน่นอนนะคะมีผลงานให้ได้ติดตามกันตลอดทั้งปีเลยละค่ะ
ครับ แต่พูดถึงธี่หยด2เมื่อกี้น้องๆราชินีบนที่อยู่ในสตูของเราคืออย่างนี้เลยนะ ภาค2มาแล้วเหรออะไรอย่างงี้นะฮะ
<laughs> มาแล้วเหรอ
แสดงว่าแฟนๆเขาเยอะจริงนะครับ
ค่ะ
มาปิดท้ายกันที่วงการ T-Pop กันบ้างดีกว่านะครับล่าสุดเองหนุ่มๆวงเฟสต้านะครับเขาไป มอบความสุขนะครับในรายการไทยนิยมออนไลน์กับพี่อาร์มวิบูลย์ลีรัตนขจรนะครับแล้วก็ฝากฝังผลงานเพลงเดบิวต์ของพวกเขาด้วยกับโปรโมชั่นครับ โปรโมชั่นไม่ใช่โปรโมชั่นอะไรนะคือชื่อเพลงนะครับนี่เป็นผลงานของค่าย Two Flow Entertainment นะครับเป็นการเปิดตัวศิลปิน T-Pop น้องใหม่กับวงที่มีชื่อว่าเฟสต้านะครับที่มาของชื่อวงเขามาจากคำว่า Festival นะครับเพราะว่าพวกเขาพร้อมที่จะเป็นเทศกาลแห่งความสุขให้กับแฟนๆนะครับประกอบไปด้วยสมาชิกทั้งหมด 5 คนด้วยกันนะครับได้แก่น้องการน้องมาร์คน้องโมโม่น้องเดวิดและเต๊ะนะครับวันก่อนอย่างที่บอกไปหนุ่มๆเขามีโอกาสไปร่วมพูดคุยแล้วก็ฝากซิงเกิลเดบิวต์สุดร้อนแรงนะครับในรายการไทยนิยมออนไลน์กับเพลงที่มีชื่อว่าโปรโมชั่นเพลงนี้พูดถึงการนำเสนอความรักพร้อมกับการเอาใจใส่แบบที่หาที่ไหนไม่ได้นะครับและก็หวังว่าอีกฝ่ายจะตัดสินใจรับข้อตกลงสุดร้อนนี้ก่อนจะสายเกินไปโอ้เหมาะกับวาเลนไทน์เหมือนกันนะที่สำคัญเพลงนี้เขาบอกได้แจ๊บเดอะริชแมนทอยนะครับมาร่วมกับ Jam Factory Thailand โปรดิวเซอร์ผู้อยู่เบื้องหลังเพลงฮิต T-Pop มาแล้วหลายเพลงนะครับมาร่วมทำเพลงให้ด้วยฟังเสียงหนุ่มๆสักหน่อยครับ
สวัสดีครับ พวกเราเฟสตา ใช่ครับ ชื่อเพลงว่า Promotion ครับผมของพวกผมเฟสตาครับ
เนื้อหาเพลงจะเป็นอารมณ์เกี่ยวกับว่าเราอยากจะไปจีบผู้หญิงคนคนหนึ่งครับ แต่เราไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นอ่ะเขามองเรายังไง อาจจะมองเราแบบคนนี้เจ้าชู้หรือเปล่า คนนี้นิสัยไม่ดีหรือเปล่า คนนี้เพลย์บอยหรือเปล่า หรืออะไรประมาณนี้ครับ คนนี้ อ๋อเป็นนี่โอเค ในเนื้อเพลงมันก็เราก็จะสื่อออกไปว่าเรามีโปรโมชั่นที่จะ present ออกไปว่าพวกเราเป็นคนยังไงแบบอยากได้ผู้ชายที่อบอุ่นจริงใจก็คือมีแต่พวกเราแล้วนะอย่างเงี้ยแบบมีแค่พวกเราเท่านั้นครับ
ถ้าจุดสูงสุดของพวกเราก็คงอยากมี world tour อะไรอย่างเงี้ยครับผม แบบเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดัน T-Pop ของเราให้แบบไปไกลระดับ worldwide อะไรเงี้ยครับนี่ก็เป็นความตั้งใจสูงสุดของพวกเรา ฝากเพลง debut single ของพวกเราด้วยนะครับ เพลงโปรโมชั่นของวงเฟสตาครับ ตอนนี้ก็สามารถรับฟังได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยครับผม แล้วก็เรามี MV ก็สามารถไปรับชมได้ใน YouTube ของ 24 Entertainment ครับ
น่ารักมากก็หวังว่าแฟนๆชาว
ค่ะ
T-Pop จะต้อนรับหนุ่มๆเฟสต้าด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็สามารถไปติดตามรับชมมิวสิกวิดีโอกันได้ผ่านทาง YouTube นะคะ 24 Entertainment นั่นเองค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวไอทีกับคุณศรีจักรวีกันต่อค่ะ
ครับ
แบล็คแคนยอน
ก๊าซหุงต้ม พีที
และนี่ก็คือ Daily C3 ดิฉันซีฉัตรปวีรายงานตัวค่ะ หลายคนเวลาไปเที่ยวนะอยากจะประหยัดค่าอินเทอร์เน็ตด้วยการเชื่อมต่อ Wi-Fi สาธารณะ พวก Public Wi-Fi ตามร้านอาหารตามสถานที่ท่องเที่ยว แต่คุณรู้ไหมคะ ว่านั่นเป็นช่องทางที่เหล่ามิจฉาชีพสร้าง Wi-Fi ปลอมนะคะ เพื่อหลอกให้คนเชื่อมต่อก็มีปนๆกันอยู่ด้วย เพื่อแฮกข้อมูลปล่อยมาแวร์รวมถึงขโมยรหัสผ่านของคุณ ใครที่ไม่อยากตกเป็นเหยื่อมีวิธีป้องกันตัวดังนี้ค่ะ
1. ปิดระบบการเชื่อมต่อ Wi-Fi แบบอัตโนมัติค่ะ เพราะว่าระบบอาจจะไปเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่ไม่ปลอดภัย เสี่ยงถูกแฮ็กข้อมูลได้ 2. เชื่อมต่อกับเครือข่ายสาธารณะที่ปลอดภัยนะ เพราะแฮกเกอร์อาจจะปลอม Wi-Fi โดยใช้ชื่อคล้ายๆกับสถานที่ให้บริการเพื่อหลอกให้เชื่อมต่อ ควรสังเกตเครือข่ายที่ปลอดภัย เช่น มีการให้สมัครสมาชิกก่อนการล็อกอิน หรือต้องกรอก password ก่อนการใช้งานแบบนี้ปลอดภัยกว่าค่ะ 3. หลีกเลี่ยงการเข้าเว็บที่ไม่ได้ขึ้นต้นด้วย HTTPS เลย เพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายหรือว่าเสี่ยงโดนไวรัสได้ 4. ไม่บันทึกรหัสผ่านหรือล็อกอินเข้าสู่ระบบค่ะ ขณะเชื่อมต่อฟรี Wi-Fi เพราะอาจจะทำให้แฮกเกอร์สามารถเข้าถึงข้อมูลและก็เข้าสู่ระบบของเรา 5. ไม่ควรเลยนะคะในการติดตั้งอัปเดตซอฟต์แวร์ขณะเชื่อมต่อฟรี Wi-Fi เพราะอาจจะทำให้โทรศัพท์เราติดมาแวร์ได้ค่ะ 6. เลี่ยงการทำธุรกรรมออนไลน์พวก internet banking ช้อปปิ้งออนไลน์ตอนที่ต่อฟรี Wi-Fi คุณอาจจะถูกแฮกเกอร์ดักเอาข้อมูลไปใช้ให้เกิดความเสียหายได้ เพราะฉะนั้นใช้ 5G ของตัวเองปลอดภัยกว่าค่ะ
อย่างที่เขาว่ากันว่าของฟรีไม่มีในโลกใช้ก็ระวังกันให้ดีๆด้วยนะคะ มาต่ออีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของผู้ป่วยพาร์กินสันหลายคนบอกว่าใช้ชีวิตยาก เพราะว่าอาการสั่นเนี่ยโดยเฉพาะที่มือทำให้ช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันไม่ได้ แล้วก็เกิดความเครียด เลยทำให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีที่มาช่วยหนึ่งในนั้นคือตัวนี้ค่ะ Gyro Glove เป็นถุงมือที่สวมใส่แล้วจะช่วยลดอาการสั่นทำให้หยิบจับของต่างๆ ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นที่สำคัญ gadget ชิ้นนี้ไปเตะตาสัตยานาเดล่าผู้บริหาร Microsoft ด้วยล่ะค่ะ
Gyro Glove เนี่ยเป็นถุงมือลดสั่นที่พัฒนาโดยบริษัท Gyrogear ค่ะ เปิดตัวในงาน CES 2024 ถุงมือตัวนี้ออกแบบมาให้ผู้ป่วยพาร์กินสันและผู้ที่ป่วยโรคสมองที่ส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวเนี่ยใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ซึ่งเขาฝังเทคโนโลยี Gyroscopic Stabilization เข้าไปที่ถุงมือเพื่อลดอาการมือสั่นให้นิ่งยิ่งขึ้น ตัวถุงมือประกอบไปด้วย 3 ส่วนคือถุงมือผ้าที่ใส่สบายค่ะ แบบเดียวกับที่แบรนด์กีฬาเลือกใช้ มีโมดูล gyroscope ที่ขนาดเล็กๆ สามารถติดไปที่ด้านหลังถุงมือ และก็มีแบตเตอรี่ที่ฝังไว้ส่วนของประมาณท้องแขนนะคะ แค่เราใส่ตัวนี้มันก็จะทำการตรวจจับการสั่นและทำการเคลื่อนไหวไปในทิศทางตรงกันข้าม เพื่อให้เกิดการหักล้าง ผู้ป่วยจะหยิบจับสิ่งของทานอาหารเองได้ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น ที่สำคัญได้รับการรับรองจาก FDA สหรัฐ และ TGA ของออสเตรเลีย ให้เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
เทคโนโลยีดีๆ ก็เป็นการช่วยต่อยอดทุกกลุ่มผู้ใช้นะคะ ให้เท่าเทียมกันได้ค่ะ และนี่คือ Daily C3 อย่าลืมติดตามเรื่องเทคโนโลยีผ่านช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กของเราทุกช่องทางเลยนะคะ
ขอบคุณคุณซีด้วยนะครับ
และวันนี้ก็หมดเวลาของรายการข่าวสามสีแล้วนะคะ ขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลโลชัวค่ะ ผลิตภัณฑ์รัชชาวิซีแอดวานซ์พรีเซรั่มรวมถึงชุดพิธีกรจากปานิโคลเซ็ตค่ะ วันนี้เราสองคน และทีมงานรวมถึงน้องๆนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ